ตัวแรกคือจะวาดอะไรคะ
หนู
อ่ะ นักเรียนจะวาดตัวอะไรก่อนก็ได้นะ ที่อยู่ในนั้นมีตัวอย่างไอเดียให้ดูอยู่นะคะ ได้ค่ะ รถบัสบอกว่าจะเอาขันไปวาด มันใช่ไหมล่ะรถบัส
ไม่ใช่ฮะ ผมยังไม่วาดเลย
ยังไม่วาดเลย ทำไงทำไมจะวาดได้เนี่ย วงกลมนักเรียนประยุกต์ได้เลยนี่ไง เอาก้นตัวนี้ไปเป็นวงกลมก็ได้
คุณครับ
วิธีการแก้ปัญหา ขยับเข้าไปอีกลูกขยับเข้าไปอีก เออพื้นที่เหลือเยอะเลย
ได้แป๊บนึงนะ
อ่ะนักเรียนคิดว่านักเรียนชอบตัวไหนที่อยู่1 ใน 6นักเรียนวาดตัวนั้นก่อนเลยนักเรียนว่า ตัวนี้แหละฉันน่าจะวาดได้สวยที่สุด อย่างเช่นปลาก็วาดง่ายนะ เออพึ่งกับเซนโต้งคักเนาะพ่อใหญ่ไม่ใช่เอกเจ้าคือเอาหน่อยแท้
อุ้มเอานี้ก็ได้นะสำกันกับผมครับ นี่ไงครับ
กล้องสวยมากเลยอะแต่เด็กหน้าดำคล้ำเครียดมากเลยอะโดยเฉพาะคิวหนังเนี่ย <laughs> อ่ะเริ่มยัง มีรางวัลประกวดดีไหม ให้กล้วยหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้น่ะ
โอ้อยากได้เงิน10 บาทได้ไหมครับ นี่เต่าอะไรวะเนี่ย โอ้ยเจ็ดแมลงเต่าทองนะ ลงนี่สมมติอันนี้แมลงเต่าทอง
อุ้ยเอาสกายก็วาดสวยดิสกายทำได้นะ
เฮ้ย
ได้นะสกาย แต่เวลาระบายสีนี่ลำบากใจมากเลยอะนี่ของแท้ของแท้มาแล้ว
นี่นี่
นี่ของแท้อยู่นี่ของแท้
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ของแท้อยู่นี่ โอ้ยอยากเห็นตอนระบายสีแล้วอ่ะ ไหนของแท้ปินปินเออ ผู้หญิงวาดรูปสวยเกือบทุกคนเลย เหมือนตัวเองทุกตัวเลยปิ่น
ไม่
โดยเฉพาะปลาปลาเนี่ยทำปากจูเหมือนกันเลยนี่อ่ะ ถ้าใครเสร็จแล้วก็ระบายสีได้เลยนะคะเดินหอย เดินต้องพาเดิน
สวยมาก
ครับผม เออ ถ่ายเอาแล้วยาย ไหน <laughs> มักหางปลา มา <laughs> เออ บาส ชีวิตเธอก็แอ๊บแบ๊วดีเด้ล่ะ
แอ๊บแบ๊ว ส่วนผมไม่ค่อยดีเลย โชคดี
เออ ระบายไป สกาย สกาย ทำงานเสร็จพับรถเลยเนาะ
ขาดหน่อยนิดนึงครับ อ่ะ อุ้มอ่ะ
Beautiful น่ะ น่ะ อุ้มเนาะ นี่หอยทากนะ แน่ ออกปุ๊บก็แกล้งกันปั๊บเลยเนาะ